สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Yougov นะครับอ่าตัวนี้เป็นแอปทำแบบสอบถามแล้วก็ถอนเข้าในส่วนของ Paypal แล้วก็เติมเงินมือถือได้นะครับ อันนี้ผมถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ดูในส่วนของประวัติการถอนนะครับ แต่คือมีปัญหานิดนึงนะ อันนี้ถอนในส่วนของ Paypal นะครับ ห้าพัน คะแนนก็เป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะทีนี้ผมมีปัญหาอยู่นิดนึง ก็คือ Paypal ตัวเนี้ยผมไม่มีนะครับ มัน ถ้าเราเล่นสมัคร Gmail ตัวไหนมันก็จะเข้า Paypal ตัวนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ Paypal มันสมัครไม่ได้นะครับ ก็เลยมีปัญหานะ ถ้า ห้าพัน คะแนนก็จะได้เป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เข้า Paypal นะครับ มันจะไม่มีเสียค่าธรรมเนียมนะ หรือว่าเราจะเติมเงินมือถือก็ได้นะครับ อันนี้ ห้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเมลนะครับ อืม อ่ะ เมลนะครับ เมลก็เข้ามาแล้วนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเข้าไป ยืนยันนะครับ อ่ะ รับเงินที่ Paypal นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ Paypal ผม ในส่วนส่วนของอีเมลนี้มันไม่มีนะครับ เราจะสมัครใหม่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Paypal เขายังไม่เปิดให้สมัครใหม่อีกรอบในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เขาปิดนะ ถ้า เงินตัวนี้มันไม่เข้าเนี่ย มันจะคืนคะแนนเนี่ย มันจะกลับไปในส่วนของแอปนะครับ ห้าพัน คะแนนนะครับ ผมก็จะได้เติมเงินเอานะ เนี่ย ซึ่งถ้าเรากดรับมันก็จะเคลมได้นะ แต่ว่า อ่ะมันปิดนะ ปิดสมัคร Paypal นะครับ นี่ไง ก็ขึ้นเงินไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมันเป็นอีกอีเมลหนึ่งไง ก็เลยมีปัญหานะครับ อันนี้เป็นอีเมลหนึ่งนะ ผมมีประมาณ สิบกว่าเมลนะครับ ซึ่งเมลตัวนี้ที่ผมใช้หลักๆมันผมสมัครไว้สองอันนะครับ อืม แต่ว่าตัวที่ผมเล่นที่จะถอนเอาเงินเข้าอ่ะไม่ได้สมัคร Paypal นะครับ อ่ะ ก็เงินยังไม่เข้านะ ก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็คืออย่างอย่างน้อย อ่ะเขาก็จะโอนคะแนนคืนนะครับ แล้วก็เราไปสามารถอ่ะเอาเติมเงินมือถือได้อ่ะ แต่ว่ามันก็จ่ายจริงๆนะครับ อืม เพราะว่าหลายคนก็เล่นไปแล้วแหละ อืม เนี่ย จะเป็นตัวนี้นะครับ อืม เพราะว่าหลายคนก็ถอนไปแล้วนะ ส่วนใหญ่ที่เป็นแบบแบบสอบถามเนี่ย มันจะไม่โกงนะครับ มันจะ อ่า ได้เยอะนะส่วนใหญ่ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเป็นบางแอปที่ อ่ะ เราทำใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย เราบอกว่า อ่ะ ไม่ตรงกับคุณเนี่ย ก็คือปัญหาใหญ่นะ จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่เราค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เราจะเจอนะครับ แต่ว่าถ้าคะแนนครบ เราก็จะได้เงินนะครับ ในส่วนของแอปพวกนี้นะครับ อ่ะ สรุปก็จ่ายนะ แต่ว่ามีปัญหาตรงที่ เมลผมมัน มันไม่ได้สมัคร Paypal ไว้นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ก็อัปเดตมา มันก็มีการจ่ายนะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ